สวัสดีทุกคน ตอนนี้หน้ามาได้หายไปแล้ว <laughs> เราเพิ่งตื่นนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่บางตะบูนกันทุกคน มันเป็นชื่อที่แปลกใหม่มากสำหรับเราแต่ว่า นั่นแหละเราก็จะไปดูธรรมชาติที่นั่นกันนะทุกคนก็ตอนนี้เสียงเปลี่ยนไปมากเลย ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิป vlog นะทุกคน vlog ไปเที่ยวบางตะบูนกัน ที่ถ่ายมาไม่ใช่อะไรทุกคน คือจะบอกว่าเยลลี่อันนี้กับน้ำอันนี้นะทุกคนเดี๋ยวโชว์ให้ มันคือของโปรดของเราคือมันอร่อยมากยิ่งโดยเฉพาะอันน้ำอันนี้คืออร่อยมากทุกคนมันคืออะไรไม่รู้แต่อร่อยมาก โอเค ตอนนี้เราก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราจะไปกิน อ่าข้าวแช่ แต่ว่าเราอะเป็นคนเดียวที่ในบ้านที่ไม่ค่อยชอบข้าวแช่ก็เลยมากินที่นี่นะทุกคน ตอนนั้นที่เราไม่ได้ถ่ายก็คือเราแอบเขินคนนิดหน่อย แต่จะบอกว่ามันยี่สิบห้าบาททุกคนแล้วก็รู้สึกว่าปริมาณก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละ แล้วก็มีน้ำมีอะไรฟรี เดี๋ยวขึ้นละชื่อร้านให้ ใช่ประมาณนั้นทุกคน เข้าสู่ช่วง มุกเสี่ยวเบียวมาก หากพวกเรากำลังสบายจะจบมือพันใบพุทธประสัทพูดไม่เป็นเอาเพียวพูดูดู
ไปพจน์เพชรพืช
เฮ้ย
ไปต่อไปพจน์เพชรสุพรรณอ่าใช่เย้
เอ้ ยถึงเราจะหลงทางบ้าง แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังหลงคุณ ทำไมอ่ะ คือเอาง่ายๆคือตอนนี้เรากำลังงงอยู่ว่าตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็เหมือน
จี พี เอส พาเราเข้ามาในวัดนะคะทุกคน
ใช่ <laughs> ปกแปลงพาเพลิน พูดดี
พูดดี
พูดดีพูดดีพูดดีคืออะไร
เปล่าไม่รู้
พูดดีไม่ใช่เรา
ไหนบอกว่าสามโลไงเข้ามาขนาดนี้ยังไม่สามโลอีกเหรอ
ก็หนูบอกแล้วว่าสามโลมันไกล
สามโลไม่ไกลแต่อยากไปห้องเธอ เย
เย้
้อุ้ยสวย
ไหนไม่เห็นไม่เห็นเลย
โอเคพี่ชี้ทุกอย่างสวยหมดเลยตื่นเต้นโอ้ยอันนั้น
เรามาพักที่นี่นะทุกคนก็คือนี่ครัวย่าริวนะทุกคนจำหันมาหน่อยสวยๆ
จะเข้ามาแล้วนะครับ
อืม
พี่พี่
โอ
อุ้ย
้ ย
นี่ก็คือห้องข้างในของเรานะคะ ก็เป็นคล้ายๆเต็นท์เนาะมันคือเต็นท์เลยแหละ
มันคือเต็นท์เลยไม่ใช่คล้ายๆก็คือเต็นท์
<laughs> แล้วก็มีแอร์นะทุกคนแล้วก็มีน้อง กระต่ายกระจกนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนของ
ที่นอนสองของสองคน
เราทั้งสองอุ้ย
เว้ย
ไม่ได้ไม่ได้นะ นี่แหละทุกคน ดูแบบดูดีเลยนะ แล้วมีผ้าเช็ดเท้าด้วย
ใช่
ดูดีเลยอ่ะ มีแอร์
มีทั้งมีทั้งแบบที่มีแอร์แล้วก็ไม่มีแอร์ถ้าเกิดว่า
อืม
มาช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้แอร์อะอยู่ในเต็นท์ที่ไม่มีแอร์ก็ก็เลิศนะ
เออเออเออ
เพราะว่าความจริงอากาศไม่ได้ร้อนมากแต่แค่ว่าช่วงนี้มันคือแบบเมษาทุกคน เมษาของเมืองไทยคือนรกดีๆนี่เองก็เลยแบบ
จริง
ต้องมีแอร์นิดนึง
มันทำให้เรารู้ว่าการที่รอเนี่ยมันไม่เสียเวลาเลยทุกคน เรารอเพื่อจะได้สิ่งที่สวยงาม เพื่อจะได้เห็นสิ่งที่ดี สิ่งที่สวยงาม ดังนั้น การรอไม่ใช่การเสียเวลานะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าวิวมันดีมากทุกคน มันคุ้มค่ากับการรอมากจริงๆ ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็จะมีเมนูกุ้งเยอะมากเลย ก็คือมียำกุ้ง กุ้งเผาเกลือ แล้วก็มีไข่เจียวปูนะทุกคน ซึ่งไข่เจียวปูไม่ใช่กุ้งนะทุกคน ก็คืออย่างน้อยก็มีอะไรแบบเสริมมานิดหน่อย นี่ทุกคนเราก็คืออยากจะอวดนิดนึง
แกะให้ปะไม่
ก็คือเรากินไข่เจียวในรอบประมาณหนึ่งปีได้แล้วนะทุกคน ก็คือ แฮปปี้มาก นั่นแหละ ก็
เครียดอะที่ไม่มั่นใจว่าแบบคือตอนแสดงที่รู้สึกว่ามันดีมากเลยไอ้คิดว่าเธอมันเป็น
มองกล้องทำไม นั่นแหละก็รู้สึกว่า เอออร่อยดีแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออ
มันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกเหมือนแบบ
ตอนนี้เรา
เป็นเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
คิดเรื่องอาหารน้อยลงนะทุกคนก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม
แต่พอแบบมาดูทีหลังเอ๊ะ ยังไงไม่รู้ อ่ะรู้สึกยังไง
มาดูหน้าตาคนร้องไห้
ไม่ได้ร้อง
มือเพียวพูดแบบฮู้ฮู้ฮู้อยู่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
เพียวฮู้ฮู้ฮู้อยู่อะ
ไม่ได้
ทำไมเพียวถึงร้องไห้บอกมา
ไม่ได้ร้อง
เพราะหนังสือเหรอ
ไม่ได้ร้องพี่สูดน้ำมูกเฉยๆพี่ตากแอร์พี่จะเป็นหวัดแล้วเนี่ย
เพราะหนังสือ เพียวเป็นหวัดเหรอ
ก็พี่นั่งอยู่หน้าเอ้ยขาดอะ พี่นั่งอยู่หน้าแอร์อะ
เพียวเป็นหวัดเหรอ
เออ
แต่สิ่งที่รู้สึกได้เลยนะ คือฉันรู้สึกว่าฉันว่ะ คือนี่รู้สึกว่า แม้ว่าคนเรามันจะเก่งแค่ไหนหรือแบบเออโอเคฉันเก่งฉันแบบ อะไรได้ฉันไม่ต้องการเวลาพักอะไรเงี้ยจริงๆทุกคนมันต้องการเวลาพักผ่อนบ้างนะทุกคน ดังนั้นถ้าดูคลิปนี้อยู่ตอนกี่โมงปั่นงานอยู่หรืออะไรอย่างงี้ก็พักได้ก็พักนะทุกคน พักบ้างก็ดีนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคนแล้วก็มานั่งเปลอยู่โชคดีที่ตอนนี้ยุงมันไม่เยอะมากนะทุกคนก็มาได้จริงๆ ซึ่งก็ไม่เห็นทะเลดูสิไม่มีทะเล ไม่ใช่ทะเลสิ ไม่มีน้ำนะทุกคนคือมันไม่มองไม่เห็นก็ต้องรอตอนเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงคะ
จะรู้ไหม ไม่เห็นพี่ด้วยอ่าอ่า
ไม่เห็นพี่อ๊อฟ อ้าวไอ้พี่อ๊อฟคลิปนี้กี่โมงคะ
อ่ะ
ตอนนี้กี่โมง
ไม่รู้
ดูให้หน่อย
สองสามทุ่ม
สามทุ่มนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ ส่งข้ามมอน
โอ้
ทำอะไรดี ทำอะไรดี
เราจะดูซีรีส์แล้วก็จะอ่านหนังสือแล้วก็จะนอน
ได้เลยงั้นเจอตอนพรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆกันนะคะ
ฮะ
สวัสดีทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีสามก็เป็นเวลาของนักล่านะทุกคน แล้วก็หิวนั่นแหละหิวกลางดึกก็กินขนมแล้วก็ รอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน คนขับเรือ ทำท่าทำท่าขับ
เขาเท่อะ
ทำท่าขับเรือหน่อย เออ <laughs> วิสัยทัศน์กว้างไกล ตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับบ้านนะทุกคนรอพี่อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกัน เย้ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนก็ถึงเวลาที่ต้องปิดคลิปแล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้เราจะได้ไปเที่ยวกันอีกนะ โอเค สวัสดีก็ไปแล้วทุกคน
มีที่พักที่ไหนแบบอยากให้เราไปเที่ยวก็จ้างมาสิคะ
เออ เออ
ก็สปอนเลยสิคะ
ได้เลย โอเค สวัสดีไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย